มาแปลงโฉมคุณแม่ค่ะได้ยินเสียงพี่แจ็คคือไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเปิด The Ghost ไปด้วยค่ะ
มาเตรียมผิวกันเลยนะคะ
โอ้ยเข้าใจพี่เพราะว่าของผมก็
คือผิวแม่ค่อนข้างที่จะแห้งเน้นบำรุงที่แบบชุ่มชื้นมากๆแล้วก็ลงด้วย
จะ แล้ว
Makeup Base นะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วย boost ผิวให้ bright แล้วก็กันแดดด้วยค่ะ
เราจะกลับไปบ้านหลังนี้กันครั้ง
เทคนิคในการลงรองพื้นสำหรับคนที่มีริ้วรอยเยอะคือ
ก็
เหมือนเดิม
เลี่ยงการลงตรงที่มีริ้วรอยนั่นเองค่ะ ลงเบาๆบางๆก็เขาผสมสีให้เข้ากับผิวแม่มากมันจะได้ทั้งความเนียนแล้วก็ปกปิดค่ะ
อันนี้ ที่สุด
ลองเอา trick นี้ไปใช้ดูนะ เนียนกริบ ส่วนการเก็บกรอบหน้าของแม่ก็จะเก็บเฉพาะส่วนที่มันย้อยไม่ชัดเท่านั้นเลยค่ะการ
กรอบ การ
contour คือการเพิ่มความคมชัด แล้วก็เก็บส่วนที่มันนูนออกมาค่ะ
ห้ามหันซ้ายหันขวาให้มอง
ในส่วนงานแก้มนะคะ เขาก็จะลงแบบครีมไปก่อนเลย ต่อมาเทคนิคนี้ต้องระวังนะสำหรับคนหน้าแห้งเซตด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงเนี่ยก็คือเลือกสำหรับผิวแห้งและ
การ และ
เน้นลงบางๆเบาๆพอค่ะก็ใช้แปรงปัดเบาๆค่ะ
และ
พวกมึงดูแลตัวเองนะ
งานตาเขาจะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนลงที่เปลือกตาแล้วก็ใช้น้ำตาลเข้มคัดที่หางตาแล้วก็หัวตาค่ะเข้มจนเกินไปเพราะว่าแม่ตาลึกลืมกดอัดตอนที่เขียน
แล้วก็ ไม่ต้อง ลึก
inliner ให้แม่ค่ะมาที่อายไลเนอร์เลยคือการกรีดอายไลเนอร์สำหรับคนที่ตาเหี่ยวๆตาลึกเขียนแค่ตามรูปตาเท่านั้นแล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลย
วับ ก็ แล้ว
เขาใช้ตัวนี้ในการล็อกเพื่อให้ปัดมาสคาร่าง่ายขึ้นแล้วงัดขนตาให้มันตั้งค่ะเพราะเราจะไม่ได้ติดขนตาปลอมให้แม่
ออกมาครับมันก็เดินออกมาครับ
ปัด contour แบบฝุ่นทับอีกรอบแต่งไปแต่งมาแม่จะหลับซะงั้นต่อมาก็ไฮไลท์แม่เรารูขุมขนกว้างเราก็จะไม่ได้ไปไฮไลท์เน้นบริเวณแต่จะไฮไลท์เน้นบริเวณที่มันยุบเราต้องการเติมให้มันนูนขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรา แต่นั้น
ว่าอีกประมาณไม่
มาปัดแก้มกันค่ะยังเลือกสีปัดแก้มไม่เป็นง่ายๆเลย
ค่ะ บ้าง
เลือกสีเดียวกับลิปสติกมันจะละมุนไปทางเดียวกัน และใครที่ปากคล้ำแนะนำให้ทาสี
แนะน
base สีนูดลงไปก่อนค่ะทำให้การทาสีลิปสวยขึ้น
ำค่ะ
ใครที่แต่งหน้าไม่เป็นจำไว้ว่าเลือกสีที่คุมโทนค่ะ
จำ เลือก
เดี๋ยวมันก็สวยเอง แม่ไม่ค่อยมีคิ้วก็เลยใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นก่อนแล้วค่อยร่างด้วยดินสออีกรอบนึงล็อกด้วยสเปรย์แล้วมาทำผมก็จะดัดผมให้ดูเป็น
ค่ะ การ
volume พองๆค่ะ คือเราให้แม่เราไปตัดผมสั้นเลยเพราะว่าผมยาวไม่ได้ท่าดานี่คือ complete look makeup แบบ Everydaylook นะคะทุกคน10ให้เท่าไหร่ดีนะ complete look นี้แม่ชอบมากรู้สึกกลับมามั่นใจในตัวเองอีกผู้หญิงอย่าหยุดสวยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามความสวยมันสร้างให้เรามั่นใจมาก
เต็ม คอม รู้สึก ครั้ง เพราะ
ความมั่นใจก็ทำให้เรากล้ามากใครอยากได้ลุคไหนเทคนิคไหนเมนไว้เลยนะคะเราจะเอามาพูดคุย Makeup Talk พฤหัสหน้าค่ะ
ขึ้น ขึ้น ไหน ใน
bye